สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับที่เราจะพูดคุยกันวันนี้นะครับมีข่าวอะไรกันบ้าง เริ่มจากเบลเยียมครับพ่ายอิตาลีตกรอบแปดทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ข่าวที่สองครับเบอร์ทานครับหรือโกเซนคือใครเป็นตัวเลือกแบ็กซ้ายที่เหมาะสมที่สุดของเลสเตอร์ และข่าวสุดท้ายครับหงส์สนล่าไลเซนบรานเสริมแนวรุก ผลฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับยูโร สองพันยี่สิบ รอบแปดทีมสุดท้ายทีมชาติเบลเยียมพ่ายให้กับทีมชาติอิตาลีไปหนึ่งต่อสองโดยยูริตลมองนะครับมิดฟิลด์ของเลสเตอร์ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติเบลเยียมก่อนที่เจ้าตัวนะครับจะถูกเปลี่ยนตัวออกมาในนาทีที่หกสิบเก้า ส่วนอนิตปรานะครับถูกส่งลงสนามในช่วงสิบหกนาทีสุดท้าย แล้วก็อิตาลีนะครับได้ประตูนำออกไปก่อนจากนิโคโลบาริล่าในนาทีที่สามสิบเอ็ดนะครับก่อนที่ลอซินโซอินเซเย่นะครับจะบวกประตูที่สองให้กับอิตาลีนำห่างเป็น สองศูนย์ ในนาทีที่สิบสี่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งแรก หลังจากนั้นนะครับโรเมลู ลูกากูครับยิงประตูจุดโทษให้กับเบลเยียมครับไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสอง ส่วนครึ่งหลังครับทำอะไรกันไม่ได้จบเกมครับอิตาลีชนะเบลเยียมสองต่อหนึ่งครับความพ่ายแพ้ในเกมนี้ทำให้เบลเยียมเนี่ยตกรอบแปดทีมสุดท้ายในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ไปอย่างน่าเสียดาย ส่วนอิตาลีนะครับเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปพบกับทีมชาติสเปนในคืนวันที่หกกรกฎาคมนี้ สำหรับข่าวต่อไปครับ เลือกใครดีครับเบอร์ทานหรือโกเซนเป็นแบ็กซ้ายที่เหมาะสมที่สุดของเลสเตอร์ในเวลานี้ สโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับมีข่าวในการเชื่อมโยงกับแบ็กซ้ายจำนวนหนึ่งนะครับมาอย่างต่อเนื่องในช่วงซัมเมอร์นี้แต่นักเตะแบ็กซ้ายอย่างไรอันเบอร์ทานจากเซาท์แฮมป์ตันและก็โรบินโกเซนจากทีมดังในศึกกันโซซีเรียอาเป็นสองผู้เล่นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงเวลานี้ ทั้งโอกาสและความเป็นไปได้ของนักเตะทั้งสองรายนี้นะครับที่จะย้ายมาร่วมทัพจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ว่าท้ายสุดแล้วนะครับนักเตะเนี่ยจะย้ายมาร่วมทัพจิ้งจอกสยามนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์ทานหรือโกเซนนั่นจะอาจจะเป็นนักเตะรายที่สามที่สโมสรเลสเตอร์นั้นจะคว้ามาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ หลังจากก่อนหน้านี้นะครับพวกเขาตัดสินใจในการเซ็นสัญญากับนักเตะอย่างบูบาการีซูมาเร่และก็แพตสัน ดาก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็เตรียมจ่อนะครับในการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งในไม่ช้านี้ แต่คำถามคือนักเตะคนไหนครับระหว่างไรอันเบอร์ทานหรือโรบินโกเซนจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดให้กับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นคำถามที่ยากมากๆนะฮะว่าใครจะฟันธงว่าจะเอานักเตะคนไหนดีและก็คนไหนที่จะคุ้มในการคว้ามาร่วมทัพที่สุดในเวลานี้ แน่นอนครับไม่มีใครสามารถให้คำตอบสุดท้ายได้ในตอนนี้อาจจะเป็นเพราะว่านักเตะทั้งสองรายถูกคาดหวังให้เล่นในตำแหน่งและบทบาทที่แตกต่างกันออกไป แต่นี่คือสถิติต่างๆครับที่เรานำมาเปรียบเทียบกันดูเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นว่าสองนักเตะนี้มีมิติต่างๆที่มีความแตกต่างกันออกไปดังนี้ครับ สถานภาพด้านการย้ายทีมของนักเตะ การแก้ไขปัญหาความขาดแคลนแล้วก็สถานการณ์ต่างๆเกี่ยวกับนักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายของเลสเตอร์นั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่นสถานะการเงินการคลังของเลสเตอร์ความพร้อมรวมถึงเป้าหมายในการเสริมทัพของทีมที่มีส่วนสำคัญด้วยเพราะฉะนั้นไม่ว่าสโมสรจะคว้านักเตะคนใดคนหนึ่งมาร่วมทัพก็ควรตัดสินใจบนสมมติฐานของเหตุและผลว่ามุ่งหวังประสบการณ์ฟรีค่าตัวเขาสามารถเข้ามาเป็นอะไรชั้นดีให้กับทีมได้ ถ้าหากเลสเตอร์นะครับอยากได้ลายเซ็นสตาร์อิตาเลียนโรบินโกเซนมาโชว์ลวดลายในถิ่น King Power Stadium ก็ต้องพร้อมจ่ายในระดับพันล้านเป็นอย่างน้อยและค่าตัวระดับนี้เนี่ยเขาย่อมสามารถเป็นผู้เล่นในตำแหน่งตัวจริงให้กับทีมได้ทั้งใน Premier League และการแข่งขันทั่วยุโรปอย่างยูโรปาลีกด้วยเช่นเดียวกันหรือเปล่าในขณะที่เบอร์ทานนะครับเลสเตอร์สามารถคว้ามาร่วมทัพได้แบบฟรีแต่มีค่าเหนื่อยและก็โบนัสอื่นๆที่เลสเตอร์ต้องพิจารณาด้วยเช่นเดียวกันค่าเหนื่อยของเขานี่อาจจะแพงไม่เท่าโรบินโกเซนแต่เขาอาจจะรับโอกาสในการลงสนามให้กับทัพจิ้งจอกสยามได้น้อยกว่าเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นเรื่องที่สโมสรอย่างเลสเตอร์นั้นเนี่ยต้องชั่งน้ำหนักให้ดีว่าตัวเลือกคนไหนที่จะสามารถตอบแทนสโมสรได้ดีที่สุดกับเม็ดเงินที่ลงทุนไป ในหลายๆด้านนะครับหลายๆมิติดังกล่าวเนี่ยแล้วแต่ข้างต้นโรบินโกเซนนั้นอาจจะไม่ย้ายออกจากอาตาลันตาด้วยค่าตัวที่น้อยกว่า สามสิบห้า ล้านปอนด์แต่นั่นเป็นจำนวนเงินที่เลสเตอร์ควรลงทุนไหมสำหรับนักเตะที่มีอายุ ยี่สิบหก ปีซึ่งถือเป็นปีรุ่งเรืองในอาชีพการค้าแข้งของเขาเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับเบอร์ทานนั้นลงสนามให้กับสโมสรต้นสังกัดของเขาไปทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า เกมใน Premier League ไม่สามารถทำประตูได้และก็มีหนึ่งแอสซิสต์และก็รับใบเหลืองรวมทั้งหมด ห้า ครั้งแต่ในขณะเดียวกันครับโกเซนลงสนามให้กับอาตาลันตารวมแล้วทั้งหมด สามสิบสอง เกมในศึกการโซเซเรียอิตาลีทำได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ประตูกับ หก แอสซิสต์ดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้นะครับรับใบเหลืองไปทั้งสิ้น เจ็ด ใบนะครับและก็ถูกส่งออกจากสนามเนื่องจากได้รับใบแดงหนึ่งครั้งนอกจากเกมลีกแล้วเนี่ยโกเซนนั้นได้รับโอกาสในการลงเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยรวมแล้วทั้งหมด เจ็ด เกมแล้วก็ทำได้ หนึ่ง ประตูว่ากันว่าครับเดอะฟ็อกนั้นเนี่ยพร้อมยื่นสัญญา สอง ปีให้กับไรอันเบอร์ทานพิจารณาถึงแม้ว่าอดีตแบ็กซ้ายเชลซีรายนี้ยังไม่ตกลงเงื่อนไขใดๆกับทีมทัพจิ้งจอกสยามก็ตามและจนถึงตอนนี้นะครับนักเตะดีกรีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันยี่สิบสอง รายนี้ยังคงไม่มีการพูดถึงอนาคตของเขาในถิ่นเซนต์เมรี่ต่อสาธารณะแต่อย่างใดเพราะสัญญาของเขากับเซาท์แฮมป์ตันนั้นยังไม่ได้สิ้นสุดอย่างเป็นทางการ ส่วนโรบินโกซินนะครับเลสเตอร์ยังไม่มีการติดต่อและก็แสดงความสนใจต่อตัวนักเตะโดยตรงอย่างเป็นทางการการเจรจาถึงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะนั้นเนี่ยจึงยังไม่น่าจะเกิดขึ้นในเร็วนี้โกเซนได้พูดถึงอนาคตของเขาหลังเกมที่ทีมชาติเยอรมันเอาชนะโปรตุเกสในศึกยูโรว่าผมไม่รู้ผมไม่รู้เพราะกีฬาของอาตาลันตาได้มีการเขียนถึงผมและแสดงความยินดีที่ทีมชาติของเราได้รับชัยชนะในเกมนี้ผมคิดว่าพวกเขาแค่สุขและก็ภูมิใจ ที่ผมสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีในระดับเกมเมเจอร์ทัวร์นาเมนต์นี้เท่านั้น แน่นอนว่าเมื่อไหร่ที่คุณสามารถเล่นได้ด้วยฟอร์มที่ดี คุณก็อาจจะมีข่าวกับสโมสรอื่นว่า พวกเขานั้นกำลังให้ความสนใจในตัวของคุณผ่านฟอร์มการเล่นนั้น แต่เรามาดูกันนะครับหลังจบศึกยูโรเนี่ยว่าทุกอย่างนะมีความเป็นไปได้แนวทางไหน ซึ่งตอนนี้ผมสนใจแค่เรื่องในสนามกับทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญนี้เท่านั้น เราอยากเข้ารอบต่อไปให้ไกลที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ สำหรับข่าวต่อไป ถ้าสโมสรเลสเตอร์สามารถคว้าเขามาร่วมทีมแล้วเนี่ยโรเจอร์จะใช้พวกเขายังไง อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับข้างต้นว่ามีความเป็นได้สูงมากที่เบอร์ทานนั้นจะเป็นตัวเลือกในฐานะตัวสำรองให้กับโรเจอร์ อย่างไรก็ตามครับการมาของเขานั้นสามารถเพิ่มคุณค่ากับเลสเตอร์ซิตี้ได้อย่างแน่นอน เขามีประสบการณ์ในการแข่งขันในรายการทั่วยุโรปอย่างแชมเปี้ยนลีกแล้วก็เคยได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและอาจจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อทีมวัยหนุ่มของโรเจอร์หลังการย้ายออกจากทีมไปของปราการหลังคู่ไม่นานมานี้อย่างเวสมอร์แกน แล้วก็คริสเตียนฟุต ทำให้เกิดช่องว่างไว้สำหรับโรเจอร์นะครับในแง่ของนักเตะซีเนียร์ในทีมที่มีภาวะความเป็นผู้นำซึ่งไรอันเบอร์ทานสามารถเติมเต็มส่วนนี้เข้าไปได้ ส่วนโกเซ่นเนี่ยถ้าหากย้ายมาร่วมทัพจริงนะฮะเขาก็จะเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทีมนั้นมีสูงมากๆถึงแม้ว่าเขาจะต้องขับเคี่ยวกับผู้เล่นอย่างทิโมธีคาสเตเย่แล้วก็เจมส์จัสตินเพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวเลือกแรกให้กับโรเจอร์ก็ตาม สำหรับข่าวต่อมาครับ หงสวนล่าลายเซนบรานเสริมแนวรุก สื่อแดนผู้ดีนะครับมีการรายงานว่า liverpool นั้นตกเป็นข่าวให้ความสนใจที่อยากได้ตัวฮาบิบรานมาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ บรานสามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับทัพจิ้งจอกสีน้ำเงินโดยลงสนามรวมทุกรายการไปทั้งหมด สามสิบห้า นัด ยิงได้ทั้งหมด สิบสาม ประตู และทำไปทั้งหมด สี่ แอสซิสต์ในซีซั่นที่ผ่านมาก่อนเจ้าตัวนั้นได้รับบาดเจ็บแล้วก็ปิดเทอมก่อนจบฤดูกาลไป แต่ด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับสามารถทำให้เขาเนี่ยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมรวมทั้งหนึ่งในนั้นตัวเต็งอย่าง liverpool ด้วยตามรายงานจากเดลิเมลว่า liverpool นั้นแสดงความสนใจอย่างชัดเจนที่จะได้แข้งวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้มาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ แต่เป็นเรื่องที่ยากนะครับที่เลสเตอร์ซิตี้นั้นเนี่ยจะยอมปล่อยลูกหม้อรายนี้ออกจากทีมแบบง่ายๆครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ